ไลฟ์ครับ วันนี้เราอยู่กันที่นาจังหวัดอ่างทองนะครับอำเภอสามโก้ ก็เรามาทำความรู้จักพี่เจ้าของนาก่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
คือกิติแก้วภักดีครับ
อ๋อทำนากี่ไร่ครับเนี่ย
ยี่ห้าไร่
อ๋อ อ่า พี่แจ้งมาว่านาพี่เป็นอะไรนะฮะ
มันเป็นย่อยตายเงี้ยมาใช้ ยูเอนิกมันก็จะดีขึ้น
อ๋อ
เปรียบเทียบกับข้างนาแล้วมันดูดีป่ะ
อ๋อ อันนี้พี่ทำข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เก้าห้า
อ๋อเก้าห้า
นาดำ
และพี่พอใจไหมฮะ หลังจากที่ใช้ยูนิคไป
พอใช้แล้วมันมันข้าวมันงามดีเขี้ยวดีโตไว
อืม ครับผมก็วันนี้ก็ผมก็ฝากยูนิคไว้ในอีกเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ที่อ่าเป็นสินค้าธงของบริษัทยูนิไลฟ์ครับผมก็ใครมีปัญหาข้าวย่อยตายก็สามารถใช้ยูนิคได้ถูกใจแน่นอนครับผม